ทำไมของร้านพี่สดจัง
อยากรู้ไหมล่ะ
หล่อเลยอ่ะ
รู้ไหมคนเราต้องกล้าเปลี่ยนชีวิตเพื่อทางที่ดีกว่า
โอ้
โอ้โห
เถ้าแก่ทำไมมันเยอะแยะอย่างนี้เหรอ
เอาไปได้มากก็ขายได้มาก
เฮ้ย ได้ป่ะโอ้ยอีกบ้านอีก
โอ้โหยังได้อีก
โอ้โหไกลขนาดนี้จะไหวแล้วพี่
ไหวหรือเปล่า
นี่นาวาร่านะสบาย
โอ้ยจะทำได้ไหม
โอ้ยทำได้หรือเปล่า
โอ้โอ้ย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 
สุดยอด
นิสสัน นาวาราคู่หูเถ้าแก่แกร่งเกินพิกัด